บ้านของฉันคือป่า เรา ในโลกเราฉันคือต้นไม้เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ
ต้นไม้ที่รัก
อาจากเพลงที่หนูฟังไปเป็นยังไงคะฟังไปอีกไหมยาก
ใช่พอพอพอลูกมาแล้วมันก็จะหุบ
โอ้ใบมันหุบใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยว
อ่าใบจะหุบอ่ายุรู้จัก
เดี๋ยว ฉันก็มีต้นกล้วยเหมือนกันแต่แต่ฉันก็มีต้นกล้วยเหมือนกันแต่มันโตแล้วแต่ฉันมีต้นกล้วยอยู่บ้านสองอันแต่แต่แต่มีต้นอันนี้หนูเอาน้ำที่หนูเอาหนูเอาเอาหนูเอาน้ำที่ที่อาบน้ำเนี่ยมาฉีดใส่ครับ
อ่า อ่าต้นกล้วย สองต้น อ๋อพายุบอกว่ารดน้ำเลยเอาน้ำ
ใช่หนูไม่เอาน้ำเค็มเลยครับ
ใช่เก่งมากเลยนะคะรดน้ำพายุบอกรดน้ำนะคะก็มีดอกมีดอกทานตะวันนะคะถ้าเรารดน้ำอ่าจากพืชต้นเล็กๆก็จะมีดอกให้เราดูนะคะดอกทานตะวันก็จะออกดอกให้นักเรียนดูนะคะ ก็เป็นต้นสูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาจะหันหน้าเข้าไปหาทางแสงพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะคะ อ่าใช่เพราะว่า ทานตะวันนะคะต้องหนึ่งต้องรดน้ำเด็กๆต้องรดน้ำแล้วก็เรียนลงดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำรดน้ำต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ก็เจริญเติบโตเป็นดอกนะคะถ้าเป็นต้นส้มนะคะที่คุณครูให้มาดูเป็นต้นส้มนักเรียนก็จะมี พายุเห็นจากที่ไหนนะคะ
เห็นเห็นจากการ์ตูนที่บิงครับ
ในการ์ตูน
ใช่ที่ชื่อชื่อชื่อกระต่ายไอ้นั่นชื่อลิบิงครับ
อืม
แล้วก็มีพ่อชื่อฟอบเด็ก
อืมเขาชอบแสงแดดไหมคะ
เพื่อนเขาเพื่อนเขาชื่อสุล่า
อืมนะคะลำต้น
ลำต้น
ผล
ผล
ดอก
ดอก
ใบ
ใบ
เราจะออกไปสำรวจนะคะอาชิดชิดชิด อาคารเราเนี่ย มันโตได้ยังไงแล้วก็มีใบสวยๆดอกสวยๆให้นักเรียนได้ดูได้ยังไงนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้พืชเราโตขึ้นนะคะอ้าว หน้าเดินเอาวนไปก่อนวนไปก่อนเลย นะคะสิ่งที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชนะคะคุณครูจะให้หนูดูบัตรภาพถ้าภาพไหนใช่ให้เด็กๆปรบมือถ้าภาพไหนไม่ใช่ให้ส่ายหน้าแล้วพูดว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ครับนะคะอ่ะภาพที่หนึ่งอ่ะภาพที่หนึ่งนะคะ จะเป็นภาพ ดวงอาทิตย์ ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่เด็กๆต้องทำยังไงคะปรบมือเอาปรบมือสามครั้งหนึ่งสองสามอ่านั่งที่ตักนะคะ ต่อไป ข้าวผัดใช่ไหมคะ
ใช่
พืชกินไหมข้าวผัดอ่าอินเตอร์ส่ายหน้า ไม่ใช่นะคะใช่ ไก่ทอด
ไม่ใช่
อ่าเยี่ยมมากเลยไม่ใช่นะคะ อ่าถ้าใช่ทำยังไงลูกตบมือสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม เยี่ยมค่ะหรือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้พืชโตก็คือหนึ่งต้องมีดินด้วยนะคะอ่ามีดินใช้ในการปลูกพอปลูกเสร็จแล้วพืชก็จะต้องการอากาศด้วยนะคะ
ใช่
อากาศ
ค่ะ ใช่
อากาศแล้วก็ต้องมี
แล้วก็
แสงแดดจากพระอาทิตย์นะคะอันนี้คือ
ใช่ครับพอ
ปัจจัยสิ่งที่ทำให้พืชเจริญเติบโต
พอ พอดอกทานตะวันก็ แดดอาทิตย์
นะคะเนี่ยแล้วก็ต้องมี
น้ำด้วย
อ่ามีน้ำด้วยลูกอ่ามีน้ำด้วยนะคะมีน้ำมีอากาศแล้วก็มีแสงแดดนะคะสิ่งที่ช่วยให้พืชโตขึ้นทำให้เรามี
มีน้ำ แสงแดด ตูตูตู
ผลมารับประทานอ่ะ สำหรับ หน่วยกิจกรรมเสริมประสบการณ์ต้นไม้ที่รักก็มีเพียงแค่นี้นะคะ
ต้นไม้ที่รักว้าว